โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างบัญชีแบรนด์ นะครับก็ให้เราคลิกที่รูปโปรไฟล์โลโก้ ด้านบน นะครับเสร็จแล้วไปที่การตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าสังเกตช่องของผมเนี่ยมันเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับซึ่งผมจะต้องย้ายช่อง ไปอยู่ที่บัญชีแบรนด์ นะครับวิธีการสร้างบัญชีแบรนด์ก็ให้เรามาที่ เพิ่มหรือ จัดการช่องนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็คลิก คำว่าสร้างช่องนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ใส่ชื่อ นะครับ ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการจะใส่ชื่อเดิมก็ได้นะครับ ถ้าใส่ชื่อเดิมนะครับ ไม่เกิน100ตัวอักษรนะครับเสร็จแล้วก็ติ๊ก นะครับเสร็จแล้วก็กดสร้างครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างบัญชีแบรนด์อีกบัญชีหนึ่ง นะครับซึ่งผมก็จะทำการย้าย ช่องบัญชีที่เป็นบัญชีส่วนตัวเนี่ยมาที่บัญชีแบรนด์ นะครับจะสังเกตว่า อยากรู้ว่าบัญชีที่เราสร้างเนี่ยมันเป็นบัญชีแบรนด์ไหมก็คือให้เราคลิกที่โลโก้นะครับแล้วมาที่ การตั้งค่านะครับนี่จะสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหมครับ แสดงว่าช่องที่เราสร้างเนี่ยสามารถเพิ่มหรือนำผู้จัดการหรืออะไรต่างๆเข้ามาช่วยแก้ไขมาช่วยลงคลิปลงอะไรได้ นะครับ โอเคนะครับ โอเคก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการสร้างบัญชีแบรนด์นะครับตอนนี้เป็นบัญชีแบรนด์แล้ว นะครับถ้าบัญชีส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีความแตกต่างมันจะไม่สามารถ เพิ่ม ผู้จัดการช่อง อะไรพวกนี้นะครับ แนะนำว่าให้เราสร้างก่อน นะครับหลังจากนั้นมันก็จะเป็น บัญชีแบรนด์นะครับ แบบนี้ครับโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ